ทุกคนไปดูในข้อ 28 ที่อุณหภูมิ 1,558 เคลวิน ที่อุณหภูมิ 1,558 เคลวิน ค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยาโมเลกุลโบรมีนกลายเป็นโบรมีนอะตอม 2 อะตอม โอเคนะฮะ โบรมีนอะตอม 2 อะตอมมีค่า K เท่ากับ1คูณ10กำลังลบ3 10กำลังลบ3เขาเรียกว่าค่าอะไร ค่าคงที่สมอะไร สมดุล ถูกไหม ค่าคงที่สมดุลก็คือ10กำลังลบ3นะ ความเข้มข้นเริ่มต้นของโบรมีนเป็นเท่าไหร่ฮะ1โมลาร์ เริ่มต้นเลยมีโบรมีนอยู่1โมลาร์ จงหาร้อยละการแตกตัวของโบรมีน ง่ายไหม ง่าย ยิ่งกว่าเลียอะไร ไอติม ก็เขียนสมการเลยเด็กๆเริ่มต้นนะฮะ มันไม่ได้มีความยากอะไรเลย มันยากตรงไหนวะเนี่ยน้องๆก็เขียนตรงนี้ นี่คืออะไร โบรอะไรครับ โบรอะไร โบรมีน โบรมีนกลายไปเป็นโบรมีนที่เป็นอะไร อะตอม ใช่ไม่ใช่ อ่ะ เขียนลงไปเลย แล้วมันยากไหมเนี่ย สมการมีอยู่แค่นี้เอง ง่ายกว่าเรียอะไร ไอติม ค่า K คืออะไร ค่าคงที่สมอะไร สมดุล ค่าคงที่สมดุลเป็น 10กำลังอะไรครับ ลบอะไรครับ ลบ3อ่ะเขียน ค่าคงที่สมดุลเป็น 10กำลังลบ3จริงไหม โอเคนะฮะ เริ่มต้น อ่ะก็เขียนคำว่าเริ่มต้น เริ่มต้นเนี่ย โบรมีนเนี่ยอยู่กี่โมลาร์ เริ่มต้นเลยโบรมีนเป็นกี่โมลาร์1โมลาร์ตรงนี้คือเลข1ถูกไหมฮะ ถูกไหม แล้วยังไง ถ้าเริ่มต้นเป็น1อ่ะเปลี่ยนไปอ่ะเราก็เติม ก็เปลี่ยนไป ถ้าตรงนี้มันเปลี่ยนไปเท่าไหร่นะ x มันหายไป x ถ้ามันหายไป x พี่ถามว่าเกิดไอ้ตัวนี้เท่าไหร่2อะไร 2x อ่ะงงไหม ก็แค่นี้เรื่องนี้มันก็มีแค่นี้เอง ใช่ไหม แล้วยังไงต่อก็เข้าสู่ภาวะสมอะไรครับ เข้าสู่ภาวะสมอะไรสมอะไรสมอะไร สมดุลเข้าสู่ภาวะสมดุลทำไง1ลบ x ที่ภาวะสมดุลมีอะไร1ลบ x จริงไหม จริง แล้วโบรมีนก็ต้องกลายเป็น2อะไรครับ 2x คิดแค่นี้ ยากตรงไหนวะเนี่ย ถามจริงๆยากตรงไหน ยากไหม ไม่ยากอ่ะ ถูกไหมฮะ ถูกไหม อ่ะทุกคนคิดพร้อมพี่ค่าคงที่สมดุลคืออะไรคำว่าค่าคงที่สมดุลก็คือความเข้มข้นของอะตอมโบรมีนยกกำลังอะไรครับ กำลังสองทำไมต้องยกกำลังสอง เพราะตรงนี้มันเลขอะไรเนี่ยเลขอะไรเลข2ก็ต้องยกกำลังสองด้วยแล้วหารด้วยอะไรนะหารด้วยอะไรครับ ความเข้มข้นของโบรอะไรนะโบรมีน แก๊สโบรมีน เขียนลงไป ยากตรงไหน แล้วยังไงเขาให้ค่า k มาคืออะไรครับ เขาให้ค่า k มาคืออะไรครับ10กำลังลบอะไรครับ10กำลังลบ3ความเข้มข้นของโบรมีนอะตอมโบรมีนความเข้มข้นของมันก็คือ2อะไรครับ 2x น้องก็ต้องจับไอ้ 2x เนี่ยยกกำลังอะไรด้วย กำลัง2ด้วย ใช่ไหมต้องจับ 2x กำลัง2ด้วยหารด้วยความเข้มข้นของโบรมีนจริงไหมซึ่งความเข้มข้นของโบรมีนก็คืออะไรครับ1ลบ x 1ลบ x อย่างนี้ ทำยังไง เราถึงจะได้ค่า x ออกมา ทำอย่างไรเราถึงจะได้ค่า x ออกมาสำหรับข้อนี้ความยากของเขาอยู่ที่คณิตศาสตร์ ไม่ได้อยู่ที่เคมีแล้ว โอเคนะครับ มันจะอยู่ที่คณิตศาสตร์และไม่ได้อยู่ที่เคมีแล้วนะฮะ อ่ะโจทย์ถึงตรงนี้โจทย์ตรงนี้เสร็จหรือยังเสร็จยังเสร็จแล้วนะอ่ะขอลบนิดนึง เรามีสมการว่า10กำลังลบอะไรครับลบ3เท่ากับอะไรครับ4 เอ้ย2x ทั้งหมดกำลัง2หารด้วย1ลบ x อ่ะน้องๆครับ เพราะฉะนั้น10กำลังลบ3 2 2ยกกำลัง2ได้เลขอะไรออกมา4จริงไหม 4x กำลัง2หารด้วย1ลบ x จริงไหมอันนี้จะคิดให้ดูแบบอย่างละเอียดจะคิดให้ดูแบบอย่างละเอียดโอเคนะฮะ10กำลังลบ3คืออะไร10กำลังลบ3ก็คือ0 0.001 เท่ากับอะไรเอ่ย4นะครับ 4x กำลัง2หาร1ลบ x จริงไหม จริง ตัวนี้มันหารย้ายขึ้นมาทำอะไร คูณก็จะกลายเป็น 0.001 ลบ 0.001 x เท่ากับ 4x กำลัง2ลงไหม ทั้งก้อนนี้ ย้ายขึ้นมาคูณกับ0 จุดอะไรครับ 0.001 จริงไหม 0.001 คูณ 1 ได้ 0.001 0.001 คูณกับลบ x ก็กลายเป็น ลบ 0.001 x ถูกไหม เพราะฉะนั้นความยากจะอยู่ที่คณิตศาสตร์และ ความยากจะอยู่ที่คณิตศาสตร์และเกิดอะไรขึ้นครับ น้องย้ายทั้งก้อนนี้ทั้งก้อนนี้เลยมาทางด้านขวา ย้ายทั้งกลุ่มเลยมาทางด้านขวาโอเคไหม สิ่งที่ได้ออกมาคืออะไร4นะครับ 4x กำลัง2บวก 0.001x ลบย้ายไปเป็นบวกจริงไหมฮะ ขณะที่ไอ้ตรงนี้มันบวกย้ายมาเป็นอะไร ลบก็ลบด้วยอะไรเอ่ยลบ 0.001 เท่ากับเลข0 ข้อนี้กว่าจะได้คำตอบอ่ะเขียนสมการตัวนี้ลงไป เขียนสมการตัวนี้ลงไป นะฮะ ตอนนี้เราจะได้สมการออกมาว่า 4x กำลังสองบวก 0.001x ลบ 0.001 ถูกไหม เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ 0 ถ้าเรามีสมการกำลังสองจะหาค่า x ทำไง ต้องแยก2วงเล็บหรือแยกตัวประกอบ แต่ถ้าเราแยกไม่ได้ต้องใช้สูตรว่าอะไรจ๊ะ ถ้าเราแยกตัวประกอบไม่ได้เราต้องใช้สูตรว่าอะไรครับ ใช้สูตรว่า อะไรครับ ลบ b สูตรถ้าแยกตัวประกอบไม่ได้ใช้สูตรว่า x เท่ากับลบอะไรครับลบ b บวกลบ square root b กำลังเลยนะ b กำลังสองลบ 4ac หาร 2a อ่ะเขียนลงไปครับ ถ้าแยกตัวประกอบไม่ได้ต้องใช้สูตรว่าลบอะไรนะลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a ข้อนี้ก็พอได้เนาะพอได้ไหม จะมาตายตรงนี้แหละ ตายแน่ๆโอเคไหมฮะ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a นะฮะพร้อมไหมพร้อมอ่ะดูวิธีการคิดนะครับน้องดูวิธีการคิดนั่งตัวตรงๆดูดีๆนะฮะขอลบหน้านี้เนาะ นะฮะขอลบนะฮะ สมการว่าอย่างไรนะจ๊ะเด็กๆสมการว่าไงนะครับ 4x กำลังสอง บวก 0.001x ลบ 0.001 เท่ากับ 0 ใช่ไหม เรามีสมการว่า x เท่ากับลบ b อะไรคือตัว b b ก็คือ 0.001 ลบ 0.001 นี่คือ b บวกลบ square root บวกลบ square root b กำลังสอง อะไรคือตัว b b ก็คือ 0.001 ซึ่ง 0.001 มันก็คือ 10 กำลังลบ 3 ซึ่ง 10 กำลังลบ 3 กำลัง 2 เป็น 10 กำลังลบอะไรครับลบ 6 ลบ 4 คูณ a a ก็คือเลขอะไรครับ 4 ไอตัว a ล่ะ ตัว c ล่ะ c ก็คือ ลบ 0.001 หาร 2a ก็คือหาร 8 ครับ ถูกต้อง a ก็คือเลขอะไรเอ่ย a ก็คือเลขอะไรครับ เลข 4 เพราะฉะนั้น4คูณ2ก็เป็นเลขอะไรครับ เลข 8 4คูณ2ก็คือเลข 8 โอเคไหม ลบมาเจอลบเป็น บวก4 4 16 4 4เป็น16โอเคไหมฮะ4 4 16 16คูณ10กำลังลบอะไรนะ ลบ3 16คูณ10กำลังลบ3เป็นเท่าไหร่16คูณ10กำลังลบ3ครับ16คูณ10กำลังลบ3ก็คือ 0.016 0.016 โอเคไหมฮะ ทั้งหมดหารด้วยเลข8โหตัวเลขโหดจริงๆตัวเลขโหดจริงๆนะฮะ ยอมรับ ว่าตัวเลขโหดจริงๆ โอเคไหม ทุกคนมองตรงนี้ เสร็จยังเสร็จยัง เสร็จยังฮะน้องๆเสร็จยังฮะ ทุกคนเห็น10กำลังลบ6ไหม เห็นนะฮะพี่มองว่า10กำลังลบ6เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่น้อยมาก พี่ตัดตัวนี้ทิ้งไปเลย ขออนุญาตตัดตัวนี้ทิ้งไปเลยโอเคนะฮะ10กำลังลบ6คือทศนิยม6ตำแหน่ง 0.000001 ซึ่งมันน้อย เลยตัดตัวนี้ทิ้งไปเลย แล้วเราก็จะเห็น0 จุดเท่าไหร่ครับ 0.016 ซึ่ง 0.016 เขียนเป็น16คูณ10กำลังลบ อะไรครับ ลบอะไร ลบ3ได้ไหม1 2 3ได้ไหม ได้หรืออาจจะเขียนเป็น 1.6 คูณ10กำลังลบ2ได้ไหม ได้ไม่ได้ครับ ได้ เขียนลงไปฮะ เฟิร์บ ทุกคนมองตัวนี้ดูดีๆ เสร็จยังฮะ อีกครั้งหนึ่งขอลบตัวนี้นะครับx เท่ากับลบ0จุดเท่าไหร่นะครับ0 0 1บวกลบ square root เท่าไหร่นะ 0.016 หาร 8 หรือมีวิธีการคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือน้องถอด root ตัวนี้เลยครับ 0.016 ถอด root ออกมาได้เลขอะไร 0.016 ถอด root ออกมาได้เลข 0.126 ได้ออกมาเป็น 0.001 บวกอะไรครับ 0.126 ทั้งหมดหารด้วยเลข 8 เครื่องหมายลบตรงนี้ไม่เอามาคิดแล้วเอาเครื่องหมายบวกพอ x ไม่ควรจะออกมาติดลบ นะครับ x ไม่ควรจะออกมาติดลบ เกิดอะไรขึ้นทุกคนคิดให้พี่หน่อยสิ 0.126 ลบ 0.01 ครับลบ 0.001 ได้ออกมาเป็น 0.125 ครับ ออกมาเป็น 0.12 เลยนะ 25 หารด้วยเลขอะไรเอ่ย 8 หารด้วยเลข 8 0.125 หาร 8 ได้ออกมาเป็นเลข 0.015 ได้ออกมาเป็นเลข 0.015 ครับ ได้ออกมาเป็นเลข 0.015 ใกล้แล้ว ใกล้จะได้คำตอบของข้อนี้แล้ว 0.015 คืออะไร 0.015 คือ x ที่มันสลายตัวไปจริงไหม 0.015 คือ x ที่มันสลายตัวไป นะครับ มาถึงตรงนี้เสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง 0.015 คือ x ที่เขาสลายตัวไปจริงไม่จริงถ้าเด็กๆย้อนกลับมาที่โจทย์นะครับย้อนกลับมาที่โจทย์ x มี 1 นะโบรมีนมีอยู่เท่าไหร่ครับ 1 สลายตัวไปเท่าไหร่สลายตัวไป 0.015 ถูกไหมฮะ โจทย์ถามว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ โจทย์ถามว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์การคิดเปอร์เซ็นต์คิดง่ายมากนะครับ ขออนุญาตลบนะฮะ ลบนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีคิดเปอร์เซ็นต์คิดยังไงสลายตัวไป 0.015 ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ จากทั้งหมดเท่าไหร่นะมีเท่าไหร่นะมี 1 จริงไหมถ้าสารมี 1 สลายตัวไป 0.015 จริงไม่จริง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ทำยังไงคูณอะไรเข้าไปครับคูณ100ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ทำไงก็คูณอะไรเข้าไปครับน้องคูณอะไรครับคูณ100พอเราคูณ100เลื่อนจุด2ครั้ง1 2ได้ออกมาเป็น 1.5% หรือร้อยละ 1.5 ก็ได้เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้น่าจะตอบข้อไหนใกล้เคียงที่สุด ข้อ 1 ครับ คำตอบข้อนี้น่าจะตอบตัวเลือกที่ 1 เลย นะฮะเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นตอบตัวเลือกที่อะไรครับน้อง 1 ประมาณ 1.5 1.6 ประมาณนั้นนี่คือการคิดข้อนี้เห็นไหมว่า step ของเคมีอ่ะไม่ได้ยากแต่กลายเป็นไปยากตรง step ของอะไรครับคณิตศาสตร์นะฮะไปยากตรง step ของคณิตศาสตร์อีกครั้งหนึ่งเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งน้องๆมองตัวนี้ถ้าเราแยกตัวประกอบไม่ได้นะครับเพิ่มเติมในคณิตศาสตร์ถ้าแยกตัวประกอบไม่ได้ต้องใช้สูตรว่าอะไรนะลบอะไรนะครับ ลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac ส่วน 2a ส่วน 2a นะครับถ้าแยกตัวประกอบไม่ได้ ต้องใช้สูตรนี้นะสรุปว่าข้อนี้ตอบตัวเลือกที่1ครับตอบตัวเลือกที่1